คุณผู้ชมครับ ในสมรภูมิความเร็วที่เทคโนโลยีถูกผลักดันจนถึงขีดสุดของ MotoGP ได้เกิดจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองอีกครั้ง เมื่อแผนการที่จะสั่งห้ามใช้นวัตกรรมล่าสุดอย่างปีกเสริมขา หรือ Leg Wings ในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ได้ถูกระงับไว้ก่อน โดยจะถูกนำกลับมาพิจารณาอีกครั้ง พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งประวัติศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การตัดสินใจครั้งนี้หมายความว่าชิ้นส่วนอากาศพลศาสตร์สุดล้ำ ซึ่งริเริ่มโดย Aprilia และถูกนำไปต่อยอดโดย Honda จะยังคงถูกต้องตามกฎและสามารถใช้งานต่อไปได้ แม้จะมีความกังวลอย่างหนักในประเด็นด้านความปลอดภัยก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้มีความหมายอย่างไรต่ออนาคตของ MotoGP และนี่คือการพักรบชั่วคราวในสงครามแอโรไดนามิกส์ที่ดุเดือดหรือไม่ การพัฒนานวัตกรรมทางเทคนิค คือหัวใจสำคัญของการแข่งขัน MotoGP ที่แต่ละทีมผู้ผลิตต่างทุ่มเททรัพยากรเพื่อสร้างความได้เปรียบเพียงเสี้ยววินาที และปีกเสริมขาก็ได้กลายเป็นประเด็นถกเถียงล่าสุด ที่สะท้อนถึงการแข่งขันอันเข้มข้นนี้ได้อย่างชัดเจน ปีกเสริมขาคือชิ้นส่วนแอโรไดนามิกที่ถูกติดตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของเบาะนั่ง ด้านหลังขาของนักขี่ โดยทีม Aprilia คือผู้บุกเบิกที่นำมาใช้งานกับรถแข่ง อาร์ เอส จี พี ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนที่ Honda จะเป็นผู้ผลิตรายที่ สอง ที่นำแนวคิดนี้ไปใช้ตามในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล อย่างไรก็ตาม หัวใจของความขัดแย้งไม่ได้อยู่ที่ความได้เปรียบเชิงเทคนิค แต่อยู่ที่ประเด็นด้านความปลอดภัย มีความกังวลอย่างกว้างขวางว่า ปีกขาอาจเกี่ยวหรือยึดตัวนักแข่งไว้กับรถในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจเพิ่มความรุนแรงของการบาดเจ็บ และนำไปสู่สถานการณ์ที่เป็นอันตรายยิ่งขึ้น แม้จะมีการเสนอให้สั่งแบนชิ้นส่วนนี้ แต่ข้อเสนอดังกล่าวต้องถูกชะลอออกไป การต่อต้านอย่างแข็งแกร่งจาก Aprilia และ Honda ต่อข้อเสนอสั่งแบนในทันที แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความได้เปรียบทางอากาศพลศาสตร์ทุกเศษเสี้ยว มีความสำคัญเพียงใด และได้เปลี่ยนชิ้นส่วนเพียงชิ้นเดียวนี้ กลายเป็นสมรภูมิสำคัญในสงครามเทคโนโลยีที่ใหญ่กว่าที่ดำเนินมานานหลายปี ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา อากาศพลศาสตร์ได้กลายมาเป็นปัจจัยชี้ขาดชัยชนะในการแข่งขัน MotoGP และได้เปลี่ยนโฉมหน้าของรถแข่งไปอย่างสิ้นเชิง จากแฟริงที่เรียบง่าย กลายเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยปีกและช่องลม ราวกับว่าเป็นรถแข่งฟอร์มูล่าวันบนสองล้อ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก เมื่อดูคติเริ่มนำ Winglets มาใช้อย่างจริงจัง เพื่อสร้างแรงกด downforce ช่วยให้ล้อหน้าสัมผัสพื้นถนนได้ดีขึ้น และลดอาการล้อหน้ายก หรือ wheelie ขณะเร่งความเร็ว นับจากนั้นเป็นต้นมา การแข่งขันด้านแอโรไดนามิกส์ก็ได้เปิดฉากออกไปเลย นำไปสู่นวัตกรรมต่างๆ มากมายดังนี้ Wings หรือ Winglets ทำหน้าที่สร้างแรงกดด้านหน้า ช่วยควบคุมการยกล้อ และเพิ่มความเสถียรขณะใช้ความเร็วสูง อีกทั้งยังช่วยเบี่ยงทิศทางลมขึ้นด้านบน เพื่อลดอากาศแปรปรวนท้ายรถ และจัดระเบียบการไหลของอากาศเพื่อระบายความร้อนเครื่องยนต์และเบรก Spoon หรือ Swing Arm Attachment ติดตั้งอยู่หน้าล้อหลัง มีหน้าที่หลักในการนำอากาศบริสุทธิ์เข้าไปช่วยระบายความร้อนยางหลัง และยังมีผลพลอยได้ในการเพิ่มแรงยึดเกาะหรือ traction Diffuser จัดระเบียบการไหลของอากาศใต้ท้องรถ สร้างสภาวะสูญญากาศขณะที่รถเอนเข้าโค้งเต็มที่ ซึ่งจะดูดตัวรถให้แนบติดกับ track มากขึ้น ก่อให้เกิดการยึดเกาะทางอากาศพลศาสตร์ หรือ Aerodynamic Grip ที่มาเสริมการยึดเกาะเชิงกล ในสงครามนี้มีผู้เล่นหลักที่แบ่งบทบาทกันอย่างชัดเจน ผู้บุกเบิกคือดูคาติที่ไม่มีใครปฏิเสธ ตามมาด้วย Aprilia อย่างใกล้ชิด ซึ่งทั้งสองทีมได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศพลศาสตร์จากวงการ เอฟ วัน ผู้ตามคือ เค ที เอ็ม ซึ่งในตอนแรกเคยแสดงจุดยืนคัดค้าน แต่สุดท้ายก็ต้องเข้าร่วมวง โดยดึงผู้เชี่ยวชาญจากทีม Red Bull เอฟ วัน มาช่วยพัฒนา เช่นเดียวกับ Honda ส่วน Yamaha ก็เริ่มเดินตามเส้นทางนี้ แต่เป็นทีมเดียวที่ยังไม่ได้ว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านนี้ และเลือกที่จะพัฒนาด้วยตนเองไปก่อน การพัฒนาที่ก้าวกระโดดนี้ได้สร้างมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วในวงการที่นำไปสู่การถกเถียงครั้งสำคัญ การพัฒนาด้านอากาศพลศาสตร์ ได้แบ่งความคิดเห็นในวงการ MotoGP ออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ระหว่างฝ่ายที่มองว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กับฝ่ายที่เชื่อว่ามันกำลังทำลายจิตวิญญาณของการแข่งขันที่เน้นทักษะของนักบิดเป็นหลัก ในฝั่งผู้สนับสนุน Aprilia และ Honda แสดงจุดยืนคัดค้านการแบนปีกเสริมขาอย่างทันทีอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์จากทีมอื่น ๆ ที่อาจไม่ต้องการลงทุนพัฒนาชิ้นส่วนดังกล่าวในตอนนี้ เนื่องจากใกล้จะมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่จะถูกแบนในเร็วชั้นนี้ จึงเป็นการสิ้นเปลืองโดยไม่ใช่เหตุ ทางกลับกัน ฝ่ายที่ตั้งข้อสงสัยนำโดยเคซี่สโตเนอร์ตำนานนักแข่ง MotoGP ได้วิพากษ์วิจารณ์ทิศทางนี้อย่างเปิดเผย โดยแสดงความกังวลว่า Aerodynamics ที่ซับซ้อน จะทำให้การแซงทำได้ยากขึ้น เนื่องจากรถคันหน้าจะสร้างอากาศแปรปรวนไว้หลังมากมายทำให้รถคันที่ตามมาสูญเสียแรงกดและเสถียรภาพ สถานการณ์นี้คล้ายคลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการฟอร์มูล่าวันที่การพึ่งพา Aerodynamics มากเกินไปทำให้การแซงลดน้อยลง จนผู้จัดต้องนำระบบ ดี อาร์ เอส หรือปุ่มแซงเข้ามาช่วย คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้น ว่าท้ายที่สุดแล้ว MotoGP กำลังเดินซ้ำรอยฟอร์มูล่าวันหรือไม่ และนวัตกรรมเหล่านี้กำลังจะทำให้การแข่งขันน่าตื่นเต้นน้อยลงหรือไม่ เหตุผลที่การตัดสินใจแบนปีกเสริมขาถูกชะลอออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นไปเพื่อให้สอดคล้องกับไทม์ไลน์ของการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบทางเทคนิคครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ MotoGP ที่จะเข้ามาปฏิวัติโฉมหน้าของรถแข่งอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประกอบด้วย การลดขนาดเครื่องยนต์ ความจุของเครื่องยนต์จะถูกลดลงเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี การจำกัด Aerodynamics ความกว้างสูงสุดของแฟริงด้านหน้าจะลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงของส่วนท้ายรถจะลดลงจาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จมูกของแฟริงจะถูกร่นไปด้านหลังอีก ห้าสิบ มิลลิเมตร อุปกรณ์ปรับระดับความสูงหรือ Ride Height Devices และอุปกรณ์ช่วยออกตัวหรือ Holeshot Devices จะถูกสั่งแบนโดยสิ้นเชิง ผู้ผลิตจะได้รับอนุญาตให้อัปเดต Aerodynamics ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อฤดูกาล การผลักดันการตัดสินใจเรื่องปีกเสริมขาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด จึงเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อให้กฎทุกกฎถูกพิจารณาและออกแบบไปในทิศทางเดียวกันอย่างครอบคลุม แทนที่จะแก้ไขกฎทีละเล็กทีละน้อย อนาคตของ Aerodynamics หลังปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดมากขึ้น เพื่อลดความซับซ้อน และคืนความสำคัญกลับมาที่ทักษะของนักบิดอีกครั้ง สถานการณ์ปัจจุบันสรุปได้ว่า ปีกเสริมขาจะยังคงเป็นชิ้นส่วนที่ถูกกฎหมายไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบหก แต่ชะตากรรมของมัน และนวัตกรรม Aerodynamics อื่น ๆ จะถูกตัดสินพร้อมกับกฎระเบียบชุดใหม่ที่จะบังคับใช้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่ดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง ระหว่างการแสวงหาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้งของทีมผู้ผลิต กับความพยายามของผู้จัดการแข่งขัน ในการควบคุมต้นทุน เพิ่มความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด คือการรักษาเสน่ห์และความน่าตื่นเต้นของการแข่งขันเอาไว้ การชะลอการแบนปีกเสริมขาจึงไม่ใช่การพักรบ แต่เป็นการจัดกระบวนทัพเชิงยุทธศาสตร์ก่อนที่กฎปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะเข้ามาพลิกเกม ความท้าทายสุดยอดของ MotoGP คือการวางรากฐานอนาคตที่อัจฉริยภาพทางวิศวกรรมยังคงแบ่งบานได้อยู่ โดยไม่สูญเสียการต่อสู้แบบล้อต่อล้อที่เป็นหัวใจและจิตวิญญาณของกีฬานี้ไปเลย